กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง IT around U ครับ วันนี้เช่นเคยครับ มีเรื่องและสาระดีๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังและมาฝึกปฏิบัติกันนะครับ ขณะนี้นะครับตัว Canva เองเนี่ย เขาได้มีตัว Canva เอ ไอ ใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้นะเขาทำการเชื่อมตัว Canva เอ ไอ เนี่ยเข้ามายังตัว Canva Sheet เรียบร้อยแล้ว พูดง่ายๆครับ ก็คือสมมุติว่าเราใช้ Canva เอ ไอ เนี่ยในการสร้างเป็นแบบทดสอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เมื่อนักเรียนนะครับทำแบบทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยคะแนนต่างๆของนักเรียนนะครับจะถูกนำมาเก็บไว้ในตัว Canva Sheet แบบอัตโนมัติเลย และที่สำคัญครับมันสั่งงานสั่งพร้อมง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าใครเข้าใจเรื่องนี้นะครับ อาจารย์เชื่อแน่ว่าทุกท่านเนี่ยจะสามารถเอาไปพัฒนาระบบดีๆ ในองค์กรในโรงเรียนเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ เพื่อว่าทุกท่านจะไม่ได้พลาดวิดีโอคลิปความรู้ดีๆ จากช่อง IT around U ครับ อ๋อและขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่สมัครมาเป็นสมาชิกช่องด้วยนะครับทำให้ช่องเราเติบโตได้ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับอ่าโอเคครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราทำการล็อกอิน Google Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ address bar ด้านบนนะครับ ให้เราเรียกเว็บไซต์ canva dot com นะครับ จากนั้นก็ enter เข้ามาเลยนะครับ Account ที่อาจารย์สาธิตนี้นะครับเป็น Canva Account ฟรีนะครับ อาจารย์ก็ใช้ฟรีมาตลอดเลยนะครับนะ สังเกตครับ ถ้าเราใช้ฟรีเนี่ย มันจะมีแบบบางส่วนจะเป็นมงกุฎนะ อ่า อย่างเงี้ยครับ ให้รู้ว่าตอนนี้เราใช้ฟรีนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมี Canva Account เลย แนะนำให้ใช้ Gmail นะครับ ลงทะเบียนเข้ามานะครับ แต่อาจารย์ขออนุญาตไม่พูดถึงการลงทะเบียนนะครับ เพราะว่าจะทำให้วิดีโอนี้ยาวเกินไปนะครับ เมื่อเราเข้ามาปุ๊บ เราจะเจอหน้าแรกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดที่ Canva เอ ไอ ตรงนี้ได้เลยนะ หลังจากที่เรากด Canva เอ ไอ ตรงนี้แล้วนะครับ ที่ด้านล่างเราจะต้องมากดตรงปุ่มที่ชื่อว่า Coding นะครับ แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคำว่าเขียนโค้ดให้ฉันหน่อยนะครับ กดเข้าไปแบบนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ เราจะต้องตรงนี้จะต้องเป็นสีออกโทนออกม่วงๆอ่อนๆแบบนี้นะครับ ทั้งสองจุดแบบนี้เลยนะ เช็คตัวเองก่อนว่าตรงนี้ทำถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้นครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนพร้อมตรงนี้ลงไปนะครับ ด้วยการเรียบเรียงพร้อมอให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ตัวอย่างเช่นครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการการเขียน prompt กันนะครับ ในการเขียน prompt นะครับเพื่อให้ เอ ไอ สร้างแบบทดสอบให้เรานั้นนะครับเราก็จะเริ่มจาก prompt ว่าเราอยากให้เขาสร้างแบบทดสอบวิชาอะไรนะครับเราก็ระบุลงไปนะครับแบบทดสอบนี้เป็นแบบสี่ตัวเลือกนะครับจำนวนสิบข้อเป็นข้อสอบภาษาไทยนะครับโดยใช้ข้อมูลในการออกข้อสอบจากเว็บสีแดงตรงนี้นะครับอ่าเราอยากเปลี่ยนเป็นวิชาอะไรเอาเนื้อหามาจากเว็บไหนนะครับตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเนื้อหาดีๆจากทางสสวท จากเว็บนู่นนี่นั่นที่คุณครูและอาจารย์ได้พิจารณาว่าเป็นเนื้อหาที่ดีนะครับอย่างลิงก์ที่อาจารย์เอามาตรงนี้มันเป็นลิงก์ภาษาอังกฤษนะครับเป็นองค์ความรู้เป็นภาษาอังกฤษอาจารย์เลยต้องบอกเขาว่า อขอข้อสอบเป็นภาษาไทยนะครับ เอ ไอ เขาก็จะไปอ่านข้อมูลที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยแล้วเอามาออกข้อสอบให้กับเราครับ แล้วอาจารย์ก็บอกเขาต่อว่าก่อนสอบผู้ทดสอบกรอกชื่อสกุลนะครับเลขที่และอีเมล เมื่อทำการสอบเสร็จนะครับเก็บคะแนนของผู้สอบใน Canva Sheet นะครับเห็นไหมครับอาจารย์เชื่อว่าการเขียนพร้อมประมาณนี้ ไม่ว่าท่านจะสอนวิชาอะไรนะครับเป็นครูภาษาไทยครูคณิตศาสตร์ครูพละหรือครูคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถเขียนพร้อมแบบนี้ได้ ท่านจะเอาตรงนี้ไปประยุกต์ให้ดีกว่าที่อาจารย์เขียนก็สามารถทำได้แน่นอนนะครับเมื่อเราเข้าใจ prompt แล้วนะครับให้เราทำการคัดลอก prompt นะครับเดี๋ยว prompt นี้นะอาจารย์จะแปะไว้ที่ใต้วิดีโอคลิปนี้ให้นะครับใครอยากเอาไปใช้ก็สามารถคัดลอกและเอาไปดัดแปลงได้เลยนะครับ จากนั้นครับกด คอนโทรล ซี นะครับเพื่อคัดลอก prompt นี้นะครับจากนั้นเรากลับมาที่ Canva กัน นะครับกลับมาที่ Canva Account ของเรานะครับ อ่าเราก็จะทำไมครับ คอนโทรล วี เพื่อวาง prompt ที่เราทำการออกแบบไว้ลงไปนะครับเมื่อพร้อมแล้วครับกดส่งเลย นะครับจากนั้นครับรอสักครู่หนึ่งนะครับตัว Canva เอ ไอ ก็จะเริ่มทำการ สร้างแบบทดสอบให้เราหรือสร้างระบบงานที่เราระบุลงไปนะครับตอนนี้เขาเข้าใจพร้อมของเราทั้งหมดแล้วนะครับเขาก็จะเริ่มเขียนโค้ดให้กับเราเลยนะครับตอนนี้เรานั่งชมอย่างเดียวเลยครับซึ่งต้องบอกว่าใช้เวลาไม่นานนะครับก็จะได้เป็นระบบงานดีๆออกมาให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ขั้นตอนนี้ปล่อยให้เขาทำงานไปนะครับ คราวนี้ครับเนื่องจากว่าตัว Canva เอ ไอ แล้วก็การเชื่อมต่อกับ Canva Sheet เนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ อาอาจจะส่งผลกับ Account ของบางท่านที่อาจจะใช้ได้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับอาจารย์ก็เคยเจออยู่เหมือนกันนะนะครับบางทีเอ๊ะทำไมทดสอบตามอาจารย์แล้ว วางพร้อมเหมือนอาจารย์แล้วแต่ไม่สามารถมีข้อมูลไปเก็บใน Canva Sheet ได้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า Canva อาจจะกำลัง เร่งในการอัปเดต Account ของคนทั่วโลกนะครับให้สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ อาจารย์ต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่เด็ดมากๆเลยนะครับนะก็ค่อยๆเรียนรู้กันนะครับ ถ้าใคร Account ใครใช้ไม่ได้ แต่อยากลองเลยแหละนะครับกำลังร้อนวิชาอยากลอง ก็ให้ท่านไปสมัคร Gmail ใหม่นะครับนะ Account ใหม่ๆเลย แล้วก็เอามาลองสมัครใน Canva เว็บไซต์ดูนะ แล้วก็ลองสร้างดูอาจารย์คาดว่าได้แน่นอนนะครับนะ อันนี้เป็นทางออกนะครับอ่าจากนั้นก็ตอนนี้ก็คิดว่าโปรแกรมเราตอนนี้รันไปประมาณ สี่ร้อย กว่าบรรทัดละ น่าจะใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Canva เริ่มให้ข้อมูลมาแล้วว่าเขาทำอะไรถึงไหนละอ่าตอนนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบทดสอบของเรานะครับอ่าคราวนี้เป็นเวอร์ชันแรกครับที่เขาทำออกมาให้เรานะครับอ่าจากนี้ครับเราลองมาทดสอบกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นขบวนการของการทดสอบนะ ตัวอย่างเช่นครับ อาจารย์ก็จะพิมพ์ชื่อไปนะครับ อาจารย์โจ้นะครับอ่าแบบนี้นะครับ เลขที่หนึ่งนะครับ อีเมลนะครับ อาจารย์ก็ใส่เป็นอีเมลของอาจารย์ลงไปแบบนี้นะครับ ตามข้อกำหนดของเราเลยว่าก่อนสอบผู้เข้าสอบนั้นจะต้องทำการกรอกชื่อสกุล เลขที่อีเมลให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะคลิกทำแบบทดสอบครับอ่าคราวนี้เราก็ลองมาทำกันนะครับ สิบ ข้อ อาจารย์ขอคลิกแบบสุ่มทดสอบเลยนะครับ ไม่รู้จะถูกสักกี่ข้อนะอ่าลองดูนะครับทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ไปข้อ ห้า แล้วครับ หก ละ เจ็ด ละ แปด เก้า นะแบบทดสอบสวยมากนะครับอ่าสิบ แล้วก็เสร็จแล้วส่งคำตอบนะครับ พอเราส่งคำตอบเสร็จปุ๊บ เขาก็จะบอกว่าเอาคะแนนเราไปบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ครับรายงานผลเลยนะครับ อาจารย์โจ้ทำได้ สาม ข้อจาก สิบ คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้ผมว้าวมากเลยนะครับ ตอนนี้ทำงานได้แล้วอย่างถูกต้องนะครับ คราวนี้ครับ เราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้ Canva Sheet นะครับกับ Canva เอ ไอ เนี่ยเขาเอาข้อมูลเราเนี่ยไปเก็บใน Canva Sheet ให้เราเรียบร้อยแล้ว เราสังเกตที่ด้านบนนะครับ จะมีเมนูที่เป็นรูปไอคอนสีฟ้าๆนะ และมีคำว่าข้อมูลครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ อ่าเราก็จะเจอข้อมูล Canva Coding เวอร์ชันหนึ่งนะครับ ลองคลิกชื่อชีตนี้เข้าไป รอแป๊บหนึ่งครับ ตัว Canva จะพาเราไปยังชีตที่เก็บข้อมูลตรงนั้นนะครับ อ่า ตรงนี้เห็นข้อมูลแล้วชื่นใจเลยนะครับ มีชื่อนักเรียนที่เข้ามาทดสอบเป็นเลขที่หนึ่ง อีเมลนี้เขาทำได้ สาม คะแนนจากคะแนนจากข้อคำถาม สิบ ข้อคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาทำแบบทดสอบเสร็จเมื่อ เวลาและวันที่ที่ระบุตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีประโยชน์สุดๆเลยนะครับ มันก็จะเก็บข้อมูลผู้คะแนนของผู้เข้าสอบทุกคนนะครับ แล้วก็คุณครูอาจารย์ก็เอาตรงนี้นะครับ ไปประมวลผลต่อในกระบวนการของเราต่อไปนะครับ ว้าวมากเลยนะ ผมชอบมากเลย ผมว่ามันง่ายมากสำหรับอาจารย์ทุกๆวิชาเลยเนาะ อ่ะ โอเคครับ คราวนี้ เราจะไปให้สุดครับ ขออนุญาตกลับมาแท็บเมื่อกี้นะครับ ปุ๊บ อ่า มาต่อครับ มาดูกันต่อนะ เราเห็นข้อมูลชื่นใจละ เราทดสอบผ่านละ คราวนี้ครับ เราจะเผยแพร่ตัวระบบการทดสอบนี้ไปให้นักเรียนนักศึกษาของเราได้ทดสอบกัน วิธีการง่ายมากเลยนะครับ เราก็ทำการกดปุ่ม อ่ะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ เผยแพร่ นะครับ อ่ะ มันเป็นฟีเจอร์ใหม่เลยนะครับ ลองดูนะ อ่ะ กดปุ่มเผยแพร่ อ่า พอเรากดปุ่มเผยแพร่นะครับ เขาก็จะมีลิงก์ออกมาให้เราเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับนะ อ่า มีชื่อเว็บไซต์ของเรา มีลิงก์ของเรานะครับ เราก็กดปุ่มเผยแพร่ได้เลยนะครับ สะดวกมากเลยนะ อ่า พอเรากดปุ่มเผยแพร่ปั๊บ รอสักครู่นะครับ ตัว Canva เนี่ยก็จะทำการ เอาแบบทดสอบของเราเนี่ยไปสร้างเป็นลิงก์ให้เราแบบนี้เลยนะครับ เราก็กดปุ่มคัดลอกตรงนี้ครับ กดปุ่มคัดลอกนะ แล้วก็เอาลิงก์ที่คัดลอกเนี่ยไปวางใน ไลน์ นักเรียน ไลน์ กลุ่มของนักศึกษานะครับ ใช้งานได้เลย และที่สำคัญครับ แบบทดสอบที่เราทำออกมานั้น มันจะสามารถทำงานได้ สอง แพลตฟอร์มใหญ่ๆเลยนะครับ ไม่ว่าเด็กๆของเราจะเปิดจากคอมพิวเตอร์ หรือเขาจะเปิดผ่านทางมือถือ ก็สามารถเข้าสอบระบบของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้ว เดี๋ยวลองไปเยี่ยมชมของจริงนิดนึงนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ นี่แหละครับ ลิงก์ที่เราจะเอาไปทดสอบเด็กๆนะครับนะ อยู่ด้านบนนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ชื่นใจว่า อ่า ข้อมูลนั้นถูกต้อง อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นชื่อจริงบ้างนะครับ อ่า แล้วก็เลขที่สอง นะครับ อีเมล นะครับ อ่า สมมุตินะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ โอเค เริ่มทดสอบ นะครับ อ่า ขอทำแบบเร็วๆเลยนะครับ อ่า ปึ๊บ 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 อ่า เห็นไหมครับ ข้อสอบนี้เป็นตามในเว็บที่อาจารย์ไปดึงมาเลยนะ สุดยอดมากเลยนะครับ ได้สี่คะแนนครับ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น อ่า แสดงว่าเด็กนักเรียนคนนี้ตั้งใจนะครับ อ่า เขาบันทึกข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์กลับไปที่ Canva Code ที่ อ่า ตัวชีตตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่ะคราวนี้ครับเราก็มาดูนะอ่ะคราวนี้สิ่งที่เราอาจจะเห็นก็คือเอ๊ะทำไมคะแนนมันไม่มานะครับตอนแรกอาจารย์ก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอกลับไปตรงนี้นิดหนึ่งนะครับกลับไปหน้าเดิม กลับไปที่ตรงข้อมูลนะครับอ่าลิงก์อีกทีหนึ่งนะครับลิงก์อีกทีหนึ่งนะอาจารย์คิดว่าเขายังเป็นบั๊กอยู่นิดหนึ่งนะเขาควรที่จะ refresh data ให้เรานะครับอ่าตรงนี้นะครับอาจารย์กลับมาเปิดนะแล้วก็เขาบอกว่า Data เนี่ยได้มีการจัดเตรียมไว้แล้วนะครับอ่าให้คุณทำการเปิด Data Panel นะครับอ่าแล้วก็ทำการ refresh อีกนิดนึงนะครับอ่าเมื่อกี้ Data Panel อ่าอ๋อตรงนี้ครับตรงนี้นะอ่าเป็นรูปข้อมูลสายฟ้านะครับอ่าแล้วก็กดอีกอ่า refresh ข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับนะเมื่อกี้อาจารย์กดตรงนี้นะครับอ่าแล้วเราก็จะมากดปุ่ม refresh ข้อมูลตรงนี้นะครับอ่าลองดูครับปุ๊บข้อมูลชุดใหม่ต้องมานะโอเคครับเรียบร้อยถูกต้องนะครับมาละนะครับนั่นคือเราสบายใจเลยนะครับอยากทำแบบทดสอบกี่คนเนี่ยได้หมดเลยนะครับนะอ่าโอเคครับก็วิดีโอคลิปนี้นะครับหวังว่าคุณครูอาจารย์นะครับคงจะได้ไอเดียนะครับเอาหลักการที่อาจารย์พูดนะครับเอาพร้อมที่อาจารย์สาธิตให้ดูนะครับไปประยุกต์นะไปประยุกต์สร้างเป็นแบบทดสอบให้เจ๋งกว่าอาจารย์นะครับใครอยากทำแบบแต่ละข้อจับเวลาก็ลองบอกเขาเข้าไปนะครับว่าขอให้แต่ละข้อมีจับเวลาอะไรแบบนี้ด้วยนะครับนะอ่ะลองไปพัฒนาต่อยอดกันนะครับขอบคุณที่ทุกท่านดูมาถึงตอนท้ายของวิดีโอคลิปนี้นะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่สมัครสมาชิกรายเดือนสนับสนุนช่องด้วยนะครับไว้เราเจอกันในวิดีโอคลิปถัดไปนะครับในความรู้ใหม่ๆนะครับขอบพระคุณมากครับฝากแชร์ให้กับเพื่อนคนอื่นด้วยนะครับสวัสดีครับ